วันนี้เราจะมาตามล่าคุกกี้แอลมอนด์ใน ID หลักของผมกันครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Cookie Run Kingdom CookieLand Shop รับเติมแพ็คในเกม Cookie Run Kingdom ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน ผมก็เติมกับทางร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์เพจ Facebook อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ คืองี้ผมคิดดูแล้วเนี่ยคุกกี้แอลมอนด์เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ควรมีติดไว้ใน ID แต่ในความเห็นของผมนะ ตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ต้องใช้ดาวเยอะคือเอามาแบบว่าเอามาตัวหนึ่งก็พอน่าจะช่วยเสริมทีมผมได้ ได้ดีไม่มากก็น้อยนะครับโดยแล้วก็เห็นมันมีแพ็กเกจใหม่พอดี แล้วก็ผมมีเพชรดองไว้ไม่เยอะ ผมอาจจะไม่ได้ใช้เพชรนะครับ วันนี้เนี่ยผมอาจจะเติมแพ็คอย่างเดียวแล้วก็ถ้าแพ็คมันได้แอลมอนด์เนี่ยคลิปเราก็จะสั้นมากเพราะว่าผมไม่อยากใช้เพชรสุ่มคือผมไม่อยากให้มันได้เยอะอ่ะอยากให้ได้แบบเก็บไว้ประมาณนึง ก็คือได้มาแค่1ตัวก็พอ ถ้าได้1ดาว2ดาวก็ดีไป แต่ถ้ามันแบบว่ามันใกล้อัพแล้วผมก็อาจจะสุ่มสักนิดสักหน่อยให้มันอัพ <laughs> นะครับ เพราะมันอยู่แต่ตัวแนวหลังอ่ะ มันอารมณ์เหมือนทัพทีมอะครับที่ถ้าเราเข้าทีมอ่ะไม่ต้องโหดมาก คือถ้าโหดขึ้นมันแค่อึดขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้ฮิลแรงหรือ skill แรงอะไรขนาดนั้น ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมแพ็คกับร้าน Cookie Land Shop สักครู่ครับ เราจะเติมเป็นแพ็คการันตี Epic Volume 1 กับ Volume 2 ครับ มาผมก็เติมกับร้าน Cookie Land Shop นะครับ เติมอะไรไปบ้างผมเติมการันตี Volume 1 ไป 1 รอบ แล้วก็การันตี Volume 2 ไป 3 รอบ ครบโควต้าเลยนะครับ ไว้ตอนนี้ตามจริงมันมีแพ็คไอที่เป็นของตกแต่งด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนละกัน ของตกแต่งผมยังไม่ได้สายตกแต่งอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็คุ้มนะ ถ้าไม่นับของตกแต่งมันก็คุ้มอยู่แต่เดี๋ยวไว้ก่อน โอเค ถามว่าผมสุ่มได้อะไรไปบ้างเมื่อกี้นะครับ ผมสุ่มเนี่ยได้นี่มาครับเอ้ยสุ่มกิวไม่นับสุ่มกิวนี่เกลือ ผมสุ่มนี่มาครับ รอบแรกผมเติมการันตี Epic Volume 2ได้มันม่วงกับแอลมอนด์ได้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับพอผมเติมได้รอบแรกผมก็แบบ เอ๊ะช่างใจกูจะเติมต่อดีไหมวะอะไรอย่างงี้นะครับ คิดอยู่ประมาณ 2-3 นาทีอ่ะจัดเลยแล้วกันเพราะแพ็คพวกนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆมันมาเป็นรอบๆ <laughs> ก็จัดยันครบโควต้าเลยนะครับ ได้ Epic Volume 1ได้มันม่วง แล้วก็ Volume 2ได้เห็ดนะครับ แล้วก็ Volume 2รอบสุดท้ายได้เป็นจิ้งจอกโอ้จิ้งจอกผมจะขึ้น 5 ดาวแล้วครับเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> โอเค นอกนั้นเราได้เพชรมานะครับ แล้วก็มันมีแบบตัวแพ็คจะได้เศษแอลมอนด์มาบ้างนะ โดยผมประกอบการเนี่ยผมได้แอลมอนด์มา แล้วก็ได้เศษ 17/20 กำลังจะขึ้น 1 ดาวได้แล้ว ผมกะว่าเพชรตอนนี้ผมมีอยู่ 45,000 ผมอาจจะสุ่มให้มันขึ้น 1 ดาวได้พอแล้วนะครับ พอแล้วจริงๆนะครับ ผมอยากเก็บไว้ตัวหน้าๆเพราะว่าณตอนที่อัดคลิปนี้ผมมองว่าแอลมอนด์อาจจะไม่ต้องใช้ดาวเยอะนะครับผมนะ ไว้ถ้ามันดาวเยอะเดี๋ยวเราค่อยทำ <laughs> โอเค โอเค มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ รอบชุดใหญ่ไปเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ skip ไปเลยครับ จะเป็นตัวไหมน้องข้าวนะครับ ข้าวนี่มันดูน่าจะ combo เจ้าตัวนี้ดีนะ ขอแอลมอนด์อ่ะ3หินอ่ะ รอบเดียวได้เลยไหมยัง อันนี้เป็นตัวฟ้านะครับ น้องเชอรี่ฟึบขอแลเป็นตัวเยอะๆก็ได้ผมจะได้เป็นไมเลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตัวฟ้าอีก2ตัวนะครับ2ตัว 2ตัว2ตัว เอ้ยโอ้โหได้มาอันเดียวเฮ้ยขาดอีก2อัน มาต่อครับ skip ไปเลยจะได้ไม่รู้นะครับ เฮ้ยโอ้โหมาแลน ผมว่าผมได้หมดเยอะแน่เลยวะเอ้ยเอ้ยสองพอดีแล้วนะครับไม่ต้องสุ่มแล้ว2รอบจบ พอ เรางบน้อยก่อนนะครับ ไว้ถ้ามันโหดไว้ถ้ามันจะจำเป็นมากจริงๆเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรฟ้าได้แรบ่อยดีนะ เป็นตัวบ่อยหัวหอมก็ยังไม่มาสักทีนะเผื่อใครไม่ทราบคือไอดีผมอะครับหัวหอมแบบ3ดาวเองอะ น้อยมากเลยนะไม่ค่อยมา ได้แรมา2โอเคพอดีพอใจแล้วนะครับ ผมมีตัวสุสมบัติผมซื้อจากไอการันตี volume 2อะครับผมได้มาเนี่ย ไออันนี้นะครับได้มา15ใบอย่าเรากดสุ่มเล่นๆแล้วกันนะครับ ถือว่า mission คลิปนี้เคลียร์แล้วคือเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไม่ได้เป็นการตามล่าแอลมอนแล้วนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากดูแค่เฉพาะตามล่าแอลมอนก็ปิดคลิปได้เลยหลังจากนี้ผมก็นั่งทำของแอลมอนแล้วก็นั่งสุ่มสมบัติยิบย่อยๆนิดนึงแล้วกันนะครับ5ครั้งเลยผมขาดตำราอันหนึ่งผมจะขึ้นเลเวล3ได้แล้วนะครับ โอ้ไม่มาสักทีผมหามานานมากครับตำราแต่ได้ไอ้หนังสติ๊กก็ดีนะอัพเวลใช้ตีบอสได้นะครับ ตำราขออันเดียวขออันเดียวขอมาแล้ว yes ขึ้นตำราเลเวล3ได้แล้วนะครับ easy เลย สวยๆ โอเคนะครับพอใจแล้ว มาเดี๋ยวทำแอลมอนกันขำๆดีกว่านะครับ อัพสมบัติก่อนนี่สมบัติตำราขึ้นแล้ว เยี่ยม มาแอลมอนอัพดาวกันครับ แอลมอนเพราะยังไงตอนนี้ผมต้องขึ้นปราสาทเลเวล12เนี่ยมันต้องใช้เลเวล32หลายตัวนะถ้าจะไม่ผิดนะ ผมอาจจะจำผิดแต่ผมคงอาจจะอัพไปที่เลเวล32ต่ำๆกว่าแหละเอามาทำ quest ขึ้นปราสาทเลเวล12ให้ได้ก่อน1ดาวแล้วครับ มาดูผมดองไว้ไม่เยอะนะไอ้ดาวลูกบาศก์ได้ถึงเลเวล34 32ก่อนแล้วกัน32พลัง 8,300 แล้วช่องเปิดท็อปปิ้งเพียบ เลเวลสูงสุด นี่นะผง skill ผมเตรียมไว้นะครับ เรียบร้อย มา1ดาวท็อปปิ้งเนี่ยผมว่าผมอาจจะลองเป็นลด cooldown นะ ติดตั้งมีลด cooldown ตัวไหนผมว่างมั่งเนี่ย ลด cooldown ผมไม่ได้ฟาร์มทิ้งไว้เลยนะ มีอยู่อันเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเติมแพ็กเกจเนื้อไปฟาร์มอะครับ ตีบวกก่อน ฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไงก็ต้องบวก12อะครับ โอ้ยแตกรัวๆมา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวๆเลยโอ้ได้ลด cool time ลดดีแบบโอ้โหออฟดีอันเดียวนอกนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถามว่าถ้าเจ้าตัวแอลมอนมาผมจะจัดทีมแบบไหนผมขอดู top serv ก่อนนะครับ ขอดูตำแหน่งแอลมอนก่อนว่าแอลมอนเนี่ยถ้าใน PVP มันจะอยู่ตำแหน่งประมาณไหน แอลมอนเนี่ย แอลมอนอยู่หลังสมุนไพรนะครับ แล้วถ้าแอลมอนกับข้าว อ๋อ แอลมอนก็อยู่หลังข้าวเหรอเนี่ย แล้วถ้าแวมไพร์ใส่ assassin ไม่ทุกตัวนะครับ แล้วผมอาจจะจัดทีมประมาณนี้มั้ง ผมไม่ได้ทำทับทีม ถ้าผมทำทับทีมไว้ผมอาจจะจัดแบบนี้นะครับ โหพลังน้อยมาก เหลือแค่160,000จากพลังทีมหลักผมมา350,000นะครับ แต่นี่คือยังไม่ทำเลย ผมอาจจะจัดทีมแบบนี้นะ แต่เวลอย่างน้อยมากนะครับ เดี๋ยวค่อยๆอัพ ผมอาจจะทำช่วงนี้ผมอาจจะทำแอลมอนให้มันสัก 40 ก่อนให้มันไม่โดน skill ทีเดียวตาย หรือผมอาจจะเปลี่ยนเป็นลดความเสียหายก็ได้นะ เน้นให้มันอยู่นานๆ มันจะได้สร้างไอใช้ออก skill บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวขอไปจัดก่อนว่าจะจัดมันยังไง แล้วก็ต้องไปฟาร์มลด cooldown ก่อนนะผม แต่ลดความเสียหายผมน่าจะมีเยอะอยู่นะครับ มันจัดได้หลายแบบนะครับ ลดความเสียหายก็ได้ แล้วก็ลด cooldown ก็ได้นะครับ ลดความเสียหายเนี่ย ถ้าเป็นลดความเสียหายที่ผมมีเกือบพร้อมเลย 4 อันนะครับ เดี๋ยวไปลง8-29แป๊บเดียวก็ drop นะครับ ไม่ยาก ไม่ก็ผมถอดจากเนี่ยครับ ถอดจากรถนมไปใส่ก็ได้นะ ผมมีอยู่ หรืออาจจะใส่เป็นลดความเสียหาย แล้วก็ออฟเป็นลด cool time ก็ได้นะ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวขอดูกันแล้วครับผมมี เอ้ย ลดความเสียหายผมมีลด cooldown กี่อัน หนึ่งอันโอ้โห นึกว่าจะมีหลายอัน ถ้ามีหลายอันผมอาจจะใส่เป็นลดความเสียหายแล้วก็ลด cooldown ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นนิดนึงนะครับ สั้นคือเราไม่เกลือสำหรับผมไม่เกลือนะคลิปเนี้ย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ